เดี๋ยวทุกคนและคลิปนี้เนี่ยผมก็จะรวม 10 สิ่งที่อย่าหาทำตอนเล่นกับเพื่อนในเกม 99 คืนนะครับ เพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยจากเกมที่เล่นง่ายๆเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโหมดยากทันทีนะครับ และใครที่ทำอยู่ หรือว่ารู้จักคนที่ชอบทำสิ่งพวกนี้นะครับ ก็สามารถส่งคลิปไปให้ดูได้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเปลี่ยนวิธีการเล่น เพื่อที่จะให้เกมที่เราเล่นด้วยกันเนี่ยเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับ Let's go ข้อที่ 1 ยืน AFK ในฐานไม่ทำอะไรเลย ยืน AFK เนี่ยเราก็ทำได้เนาะแต่ว่าอาจจะเป็นแค่แบบบางช่วงเวลา โดยที่แบบเราบอกเพื่อนไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเรา AFK นะ 5 นาที 10 นาที หรือว่าช่วงที่ไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยเราจะ AFK หรือจะทำอะไรก็เรื่องของเราเลยนะครับ ช่วงจากที่เราช่วยเด็กแล้วก็สร้างฐานเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะว่างอะเนาะจะ AFK ก็ทำไปปั๊มวันไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดมาแล้วก็ AFK เลยไม่ทำอะไรยืนเล่นอยู่ในฐาน หรือว่าวิ่งเล่นวิ่งวนเล่นอยู่ในฐาน ไม่ทำประโยชน์อะไรให้เพื่อนเลยก็ อันนี้ก็ไม่ควรทำนะครับ มันทำให้เกมลำบากนะครับ ถ้าจะทำอย่างนี้ไปเล่นคนเดียวดีกว่า ข้อที่ 2 คล้ายๆกับข้อแรกแต่ต่างกันนิดหน่อย ก็คือการที่ยืนรอให้คนอื่นฟาร์มของมาให้ แล้วก็ขโมยของที่คนอื่นฟาร์มอะไปใช้เองนะครับ เพื่อนทั้งทีมวิ่งไปหาของแทบตาย สุดท้ายมีคนเอาไป craft ของเล่น อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ ถ้าอยากได้อะไรให้เราไปหาเอาเองเนาะ อย่างเช่นตอนที่ผมเล่นกุ๊กเนี่ย ผมอยากทำฟาร์ม ผมอยากทำเครื่องทำอาหาร ผมก็ไปตัดไม้ไปหาเหล็กเองนะครับ ผมไม่ได้รอให้เพื่อนหาของมาแล้วก็เอาของพวกนั้นไป craft เนาะ ข้อที่ 3 craft ของมั่ว อันนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วเนาะว่าตู้เย็นเนี่ยโคตรไร้ประโยชน์ มันไม่มีประโยชน์เลยในเกมนี้เนี่ยตู้เย็นมีทำไมก็ยังไม่รู้ ยกเว้นจะทำให้มันสวยงาม แต่มันก็ไม่สามารถแช่ผักแช่อาหารได้จริง ๆ เพราะว่าอาหารมันไม่มีเน่าเสีย ข้อที่ 4 กำแพง shelf กำแพง shelf เนี่ยถือว่าเป็นกำแพงที่ไม่ควรสร้างที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากำแพง shelf เนี่ยมันกันลัทธิไม่ได้ มันอาจจะกันได้นิดนึงนะ แต่มันกันจริง ๆ ไม่ได้ ลัทธิมันกระโดดข้ามกำแพงได้ครับทุกคน มันกระโดดข้าม แล้วมันก็มาตีเราได้เลย คือเหมือนไม่มีประโยชน์กับการเล่นเลยครับ และถ้าเราจะสร้างกำแพงจริง ๆ เนี่ย ให้เราสร้างกำแพงไม้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าไม้เนี่ยเราตัดเราปลูกใหม่ได้ ไม้มันมีทดแทนเรื่อยๆนะครับ ไม้เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่หมดยากที่สุดในเกมแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นกำแพง shelf เนี่ยถึงมันจะใช้เหล็กแค่ 2 แต่ถ้าเราทำสัก100อันเนี่ยมันก็กินเหล็กไป 200 ชิ้นแล้วนะครับ คือมันเปลืองแล้วก็เหล็กมันหายากนะครับ ช่วงท้ายเกม แล้วก็ข้อที่ 5 ถ้าไม่รู้จะทำอะไร ให้เราทำอาหารให้เพื่อน หรือว่าเติมเชื้อเพลิงในแคมป์ไฟนะครับ ผมเคยเล่นอยู่เกม 2 เกม แล้วมีคนที่ไม่ทำอะไรเลย เดินไปเดินมาเอาอาหารไปกิน แต่ว่าไม่ช่วยฟาร์ม ไม่แม้กระทั่งจะเติมแคมป์ไฟเลยครับ ผมก็วิ่งไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เนาะก็ไม่ได้สนใจอะไรกับแคมป์ไฟอยู่แล้ว ผมตอนนั้นผมเล่นเอเลี่ยนแล้วก็เป็นหน่วยฟาร์ม ก็ไม่ได้สนใจเรื่องแคมป์ไฟอยู่แล้วกลับมาแค่มาเอาอาหารแล้วก็วิ่งกลับไปแล้วก็วิ่งออกไปฟาร์มต่อ พอถึงตอนกลางคืนเนี่ยผมก็สงสัยว่าอ้าวคืนนี้กวางตาแดงเหรอ หรือว่าอะไรทำไมอยู่ๆมันก็วิ่งไล่ผม แต่จริง ๆแล้ว ไม่ใช่ผมวิ่งหาฐานไม่เจอครับ ผมไม่รู้ว่าฐานอยู่ไหน ผมเปิด map ขึ้นมา เอ้า แคมป์ไฟดับไปแล้ว วิ่งกลับมาก็คือไม่มีใครเติมแคมป์ไฟเลย ถ้าเราไม่เติมแคมป์ไฟเนี่ย เกมมีโอกาสที่จะจบสูงมากนะครับ เพราะว่ากวางตาแดงเนี่ยมันวิ่งไล่เราทั้งเกมเนาะ แล้วมันวิ่งเร็วมาก เอาละไปข้อต่อไปเลยดีกว่า ข้อที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ไม่ได้นับ <laughs> ถ้าจะเติมเชื้อเพลิงแคมป์ไฟเนี่ยอย่าเอาต้นอ่อนไปเติมนะครับ คือมันเติมแทบไม่ได้เลยถ้าเอาต้นอ่อนไปอะเอาไม้ไปเติมเนี่ยยังมีประโยชน์มากกว่า แต่หลังๆแล้วเราก็จะไม่ได้ใช้ไม้เติมแล้วเนาะ หลังจากที่แคมป์ไฟเวล4เวล5เวล6เนี่ยเราจะเน้นใช้ถ่านใช้ถังน้ำมันเติมเชื้อไฟแทนนะครับ เราจะไม่ได้ใช้ไม้แล้วเนาะมันไม้มันเติมเชื้อไฟได้น้อยแล้วหลังๆ แล้วมันใช้เวลานาน เอาเวลาไปตัดไม้ทำอย่างอื่นดีกว่าข้อต่อไปนะครับ ของบางอย่างเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ในตัวทั้งหมดก็ได้ อย่างเช่นผ้าพันแผลนะครับ หรือว่ากล่องพยาบาล เราสามารถทิ้งมันไว้ที่ฐานได้เลยนะครับ เราเก็บไว้แค่อัน 2 อันก็พอแล้วเนาะ เราไม่ต้องเก็บไว้ทั้งหมดเนาะ ถ้าแบบเราฟาร์มได้ 10 อันเงี้ย เราทิ้งไว้ที่ฐานเลยครับ เพราะเพื่อนอาจจะต้องใช้เนาะ ข้อต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่ แล้วรู้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราไม่สามารถดูแลตัวเองได้ อย่างเช่น เราไม่สามารถสู้กับหมา หรือวิ่งหนีกวางได้ทันเนี่ย ให้เราอยู่ฐานนะครับ อย่าออกไปเสี่ยงอันตราย เพื่อที่จะให้เพื่อนเนี่ยวิ่งไปชุบที่หลังนะครับ อันนี้จะเป็นภาระเพื่อนเปล่าๆนะ ข้อต่อมาเนี่ยก็สืบเนื่องจากข้อที่แล้ว ก็คือถ้าตายเนี่ยอย่าออกเกมครับ เรามีโอกาสเล่นต่อได้เสมอ ไม่ใช่ว่าตายแล้วเล่นใหม่ไม่ได้แล้ว เพื่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะวิ่งไปชุบเราได้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยครับ ผมเคยเห็นคนคนหนึ่งเดินมาขอปืนผม ผมก็ให้ปืนไปใช่ไหม แล้วเขาอะห้าวจัดวิ่งไปยิงหมีทั้งฝูงครับ ก็สภาพเละตามระเบียบนะ คือได้ปืนแล้วห้าวจัด เพื่อนก็เลยต้องหามกลับบ้านนะครับ โอ้โหอันนี้คือหนักจัด ส่วนใครที่อยากจะได้เทคนิควิธีการเล่นให้มันเล่นแบบมืออาชีพ ให้ไปดูคลิปนี้นะครับผมได้สอนเทคนิคการเล่นเกมให้ง่ายขึ้นไปทั้งหมดมากกว่า 20 เทคนิคนะครับ สามารถไปเปิดดูได้นะครับในช่องของผมสำหรับใครคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน